สวัสดีค่ะ ดรเอมี่ ชนธิดา ฉัตรสิริชัย Miss Universe สิงห์บุรี
เอ๊ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเอมี่อ้าวไม่ได้ไม่ได้ต้องเรียกว่าด็อกเตอร์เอมี่ก่อนอื่นเราถามก่อนเลยว่าเราได้ยินเสียงลือเสียงเราอ้างมาว่า
ค่ะ <laughs> ไม่ได้ ด็อกเตอร์
แขวนส้นสูงไปแล้วด้วยและก็ได้มงระดับโลกมาแล้วด้วย
<laughs> ใช่ ใช่ใช่
อะไรคะมันเป็นเหตุจุดไฟ
จริงๆแล้วคันค่ะ
อุ๊ย
คันกับพี่เลี้ยง
มันคันยังไง
<laughs> คือจริงๆแล้วหนูว่าเราอะพอเราเรียนจบด็อกเตอร์แล้วเราก็รู้สึกว่ามีศักยภาพขึ้นมาแล้วว่าเราอยากจะเป็นกระบอกเสียงดีๆ
ค่ะ อืมอืม
ให้กับน้องๆ หรือว่าประเทศไทยใช่ก็เลยกลับมาแขวนส้นสูงอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ย้อนเล่าย้อนกลับไปหน่อยดีกว่าว่าในช่วงเวลาที่เราประกวดตอนนั้นที่เรามีไฟมากๆเลยอะค่ะ มันไปถึงมงระดับโลกเราความรู้สึกตอนนั้นมันเป็นยังไงบ้างคะ
โหยตอนนั้นคือรู้สึกกดดันนิดนึงด้วยนะคะ เพราะว่าเราใส่สายสะพายประเทศไทย แล้วเราก็ต้องแบบวิเราจะทำให้คนข้างหลังเราอะผิดหวังไม่ได้
อา อา
ฉะนั้นเราทำอย่างเต็มที่แน่นอน ไม่ว่าจะผิดจะถูกยังไง เอมี่ก็ทำออกมาให้เต็มที่ เราจะได้ไม่เสียใจภายหลังว่าเราได้ทำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืมเป็นการประกวดของเวทีอะไรคะ
Jewel of the World 2019
อื
ค่ะ ใช่
ตอนนั้น moment นั้นมันความรู้สึกในใจเรามันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนที่ซ้อมรำไทย เอมี่รู้สึกตื้นตันว่าเฮ้ยเราไม่เคยเรียนรำไทย
อา
แล้วเราก็ไปเรียน
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราสวมสายสะพายประเทศไทย เฮ้ยเราทำเพื่อประเทศนะ
อืม
เราก็เป็นคนคนหนึ่งที่ไม่แตกต่างอะไรจากพวกนักกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่ เราก็ทำเพื่อประเทศเหมือนกัน
อืมหลังจากนั้นเราห่างหายไปกี่ปีคะคุณเอมี่
ใช่ โห น่าจะพอช่วงโควิด พอประกวดเสร็จโควิดปั๊บเลยค่ะ
ค่ะ อืมก็เรีย
ก็เลยแขวนไปเลย แล้วก็
กได้ว่าแบบไฟเราหมดด้วยแล้วเราก็ไปศึกษาต่อด้วย
ใช่แล้ว ใช่ตอนนั้นที่แขวนเพราะว่าคิดว่าเราได้มงระดับนานาชาติแล้ว เราก็เลยคิดว่าโอเค ถ้าเราไปต่อแล้วเราไปไม่สุดอะเราไม่ไปดีกว่า
อืม
ฉะนั้นต้องเป็นเวทีที่เราไปแล้วสุดเราถึงจะไป ก็เลยเลือกที่จะมาประกวด Miss Universe
ทำไมถึงเลือกมาเวที Miss Universe
ก็เหมือนที่ซีดีบอกว่าถ้าเล็กๆไม่ใหญ่ ๆ เราต้องทำใช่ไหมพี่
อ๋อ คือเราเตรียมตัวแบบความพร้อม
เตรียมตัวแน่นอน
อ่ะกลับมาในครั้งนี้การเตรียมตัวความพร้อมเราห่างหายไปนานความพร้อมในครั้งนี้เราเตรียมตัวไงบ้างคะ
จริงๆ เอมี่ต้องกลับไปฝึกฝนอีกเยอะเลยนะคะ เพราะว่าเด็กสมัยนี้น้องๆ สมัยนี้คือเก่งกันมากเพราะว่าเอมี่เป็นแฟนนางงามอยู่แล้ว
อาใช่ค่ะ
เอมี่ก็จะดูว่าน้องๆเขาเดินเป็นยังไงสมัยนี้เขาเล่นโซเชียลกันยังไง
อา อา
ซึ่งเราก็ยัง เขาเรียกว่าอะไรยังไม่เก่งเรื่องนี้ เอมี่ก็จะต้องไปพัฒนาอีกเยอะเลยค่ะ
อื มๆๆ
ไม่ว่าจะเป็นการเดิน
ค่ะ
การนั่ง การพูดตอบคำถามอะไรก็แล้วแต่
อืม
ค่ะ แต่ว่าไม่ยากเลย เอมี่สามารถทำได้แน่นอน
แน่นอนในการกลับมาเป็น Miss U สิงห์บุรีเรากดดันมากแค่ไหนคะตอนนี้
จริงๆ ถามว่าความกดดันมีไหมมีแน่นอนค่ะ เพราะว่าเราแบกความหวังของทีมเราเอาไว้เนอะแต่ว่าเอมี่เชื่อว่าทีมเราและเอมี่เองมีศักยภาพมากพอที่จะสามารถคว้ามงได้แน่นอนค่ะ
อ
ใช่
ื ม และแน่นอนเรากลับมาในครั้งนี้เรามีโกเป้าหมายด้วยมีอะไรนะคะ
ใช่ค่ะจริงๆเอมี่มีโปรเจกต์เล็กๆของเอมี่นะคะซึ่งเอมี่เคยทำไว้ตั้งนานมากๆแล้วเป็นโปรเจกต์ที่เอมี่ช่วยน้องๆนะคะที่ด้อยโอกาสไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ อ่า
ด้อยโอกาสด้อย พัฒนาต้องการความโอกาสแล้วก็น้องๆที่disable ทั้งร่างกายแล้วก็สมองค่ะเอมี่อยากจะช่วยเขานะคะขอพรได้หนึ่งข้ออ๋อต้องเท้าความก่อนว่าโปรเจกต์เอมี่ชื่อ
ค่ะ อืม
A Wish Project ซึ่งน้อง
อวิสโปรเจกต์พรพิเศษ
ใช่น้องๆก็จะขอพรได้หนึ่งข้อนะคะเพราะว่าเอมี่มองว่าเด็กที่ด้อยโอกาสอะค่ะบางทีเขาไม่ได้ขอพรใหญ่มากมายเหมือนเราบางทีเขาอาจจะอยากกินแค่พิซซ่าบางทีก็อาจจะอยากไป
อืม อืม
Dream World อันนั้นคือความฝันของเขาเอมี่ก็อยากจะสร้างความฝันของเขาให้เป็นจริงค่ะ
อืม อืมและสุดท้ายนี้ค่ะเราฝากหน่อยค่ะว่าในปีนี้เราจะกลับมาแบบยิ่งใหญ่และจัดเต็มแน่นอนสำหรับดรเอมี่ฝากเลยค่ะ
แน่นอน ก็อยากจะฝากนะคะพี่ๆนะคะช่วยมาเป็นกำลังใจให้เอมี่เนอะแล้วก็ติดตามเอมี่ด้วยนะคะว่าเอมี่จะพัฒนาไปถึงมงใหญ่ยังไงนะคะก็ฝากด้วยไม่ว่าจะเป็นโซเชียลนะคะ IG TikTok หรือว่า Facebook นะคะดรเอมี่ชนธิดาค่ะแล้วก็อย่าลืมกองนะคะของ Facebook IG ของกองด้วยนะคะ MUT สิงห์บุรี 2024 ค่ะ
อ่า ปังแน่นอนขอบคุณนะคะ
แน่นอนค่ะขอบคุณนะคะ